สวัสดีค่ะ วันนี้มาล้างหน้ากับ Timess Bubble นะคะ เป็นวันที่สิบแล้วจ้านะคะ ห้าจุดเหมือนเดิมนะคะ อ้าว นวดกันเลย แก้มก่อนเลย สันจมูกจ้า อืม คาง ริมฝีปาก เอา ขึ้นไป หน้าผากจ้า อ่า เดี๋ยว ริมฝีปากนี้เราวนแบบนี้ได้จ้า อ่า เอาตรงขมับนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ปลายตรงลูกตา อ่า บริเวณรอบรอบดวงตา ถ้าคนมีเครื่องสำอางนะคะ เขาเรียกอายไลเนอร์ พวกบัตรออนอะไรต่างๆนะคะ ครับ คราบเครื่องสำอางต่างๆนะคะ อย่างนี้ค่ะ พอใช้ล้างเครื่องสำอางได้ดีมากเลย ทำอย่างนี้นะคะ นะคะ แป๊บเดียวนี่ เป็นฟองฟูแบบนี้ เขากำลังทำความสะอาดใบหน้าได้อย่างล้ำลึกและหมดจดจ้า ค่ะ แล้วก็ นวดต่อค่ะ อ่า อ่า ถ้าล้างเองก็จะเนี่ย นวดวนๆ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 นี่นะคะ สังเกตเนี่ย รอบดวงตาเนี่ย ไม่รู้สึกแสบนะคะ เพราะเขาสกัดมาจากธรรมชาติล้วนๆเลย นะคะ ไอ้ถ้าเป็นแบบล้างตัวล้างเครื่องสำอางโดยตรงนะคะ บาง บางยี่ห้อนะคะ ก็จะมีพวกแอลกอฮอล์พวกอะไรจะรู้สึกแสบตานะคะ ตัวนี้ไม่เลยค่ะ ตัวนี้ไม่มีค่ะ ปลอดภัยนะคะ อ่า อ่ารอบดวงตาทำอย่างนี้ อ่า ทำอย่างนี้ อ่ะ อ่า ถุงใต้ตา ถ้าคนมีทำอย่างนี้เลยค่ะ จืด หรือทำอย่างนี้ อ่า หนึ่ง อ่า ทำแล้วก็นับไปด้วยก็ได้ค่ะ นี่ อืม อืม อย่าลืมนะคะ ยกกระชับใบหน้านะคะ ทำให้หน้าอ่อนเยาว์นะคะ แล้วก็ นี่ ช่วงนี้ค่ะ ถ้าทำเอง ทำเองทำงี้ก็ได้ค่ะ ทำตามถนัด อืม โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันก่อนค่ะ มาแล้วจ้า ล้างหน้า ล้างน้ำเปล่าค่ะ แม่มาแล้ว เป็นไงใสไหม โอเค นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ Timess Bubble จ้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย วันที่สิบแล้วจ้า